เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Honda Civic ครับ Civic Tato ปี เก้าแปด รถสวยสีสันเดิมบาง บอดี้เดิมบางนะครับ กับราคามอไซค์ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง ไปขับใช้งานทางไกลได้สบาย แอร์เย็น กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ ช่วงล่างยังดีนะครับ ดิสเบรกทั้งสี่ล้อ ใช้น้ำมันล้วนๆ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า สมบูรณ์พร้อมใช้ครับ เบาะมีแตกรายงานบ้างนะครับสำหรับเบาะคนขับ นอกนั้นยังสภาพดีสมบูรณ์ไม่ขาดครับ หุ้มหลักพันเท่านั้นเอง หุ้มท้ายก็หลักพันนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆ ซุ้มโช้คซ้ายขวาเดิมๆครับ ไม่มีรอยชนหนัก สีสันเดิมบางครับ อาจจะมีตำหนิบ้างเล็กน้อยบางจุดเท่านั้นเอง ใช้น้ำมันล้วนๆครับ ไม่แก๊ส ดิสเบรกทั้งสี่ล้อ ภาษีพรบหกหกนะครับ ภาษีขาด เล่มเอกสารชุดโอนครบก็ไปต่อตอนโอนได้ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำ และไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ พิกัดดูรถอยู่สุพรรณบุรี เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ราคาต่อรองได้นิดหน่อยครับ ต่อหน้าก็ขอผ่านก่อนครับ ติดต่อกับเจ้าของได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ